ให้ของที่สั่งได้มาแล้ว
ฮ่าโหนี่เหรอน่องไก่ผิดกฎหมายที่ว่าเก่งมากเลยนะที่นำเข้ามาโดยหลบหนีจากการตรวจตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจมาได้
ระดับนี้แล้วฝีมือเว้ยฝีมืออ่ะตามที่ตกลงน่องไก่ผิดกฎหมาย1ชิ้นไหนเงิน
เตรียมมาเรียบร้อยแล้วทั้งหมด100 บาทใช่ไหมล่ะ
ถั่วต้มเอาของไปเอาเงินมา
ตาเอ๋ทำไมมืดจังวะ ตัวผมนั้นก็คือแฮนซัมชินิจิ เป็นยอดนักสืบอัจฉริยะชั้นม.ปลายในยุคสมัยนี้ ในขณะที่เพื่อนคนอื่นๆเขาก็จบป.ตรีกันไปหมดแล้ว เราก็ยังอยู่ชั้นม.ปลายซ้ำชั้น นั่นมันก็เป็นเพราะความอัจฉริยะของเรานั่นเอง ตอนนี้กำลังสืบสวนคดีค้าน่องไก่ผิดกฎหมายอยู่ เท่าที่สืบมาเพราะว่าผู้ชายเสื้อเขียวเนี่ยชื่อโจนาธาน เป็นหนึ่งในองค์กร jojo ค้าน่องไก่ผิดกฎหมายมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วยังไม่มีใครตามจับได้เลย
เฮ้ยเสียงอะไรวะโจเซฟได้ยินไหม
เฮ้ยแย่แล้วสิมันรู้ตัวแล้วบุ๋ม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 
อ๋อเสียงปลาบู่นี่เองนึกว่ามีคนแอบดูอยู่ซะอีก
เสียงปลาบูเหรอ
ใช่เป็นปลาบู่ที่กำลังจมน้ำก็สบายใจได้นึกว่าจะมีคนตามมาเจอซะอีก
เฮ้ยรอดตัวไปนะแฮนซัม
เอาล่ะอย่ามัวเสียเวลาเลยอยู่นานๆเสียวตำรวจจับไหนตัง100 บาท
นี่ไงแต่ว่าเป็นแบงค์25 ใบนะ
เฮ้ยแต่ที่ตกลงกันไว้ไม่100 บาท
ก็100 บาทไงแบงค์25 ใบ
กูจะเอาแบงค์ร้อย
อย่าเรื่องมากได้ตั้ง5 ใบยังไม่พอใจอีกหรือว่าจะเอา4 ใบ
อ้าวเหรอเว้ยมันจะทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนแล้วมีความผิดตามกฎหมายอ้าวแต่เราเป็นนักสืบนี่หว่าไม่ใช่ตำรวจเดี๋ยวต้องไปแจ้งตำรวจ
คิดว่าจะไปแจ้งตำรวจได้ง่ายๆหรอ
อ้าวเฮ้ยโดนจับได้
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นสะเพร่าจริงๆเลยมีคนมาเห็นแต่ว่าข้าจัดการมาเรียบร้อยแล้วล่ะเฮ้ยจริงดิไม่รู้เลยว่ามีคนแอบตามมาว่าแต่ไอ้นี่มันใครนะไอ้นี่มันชื่อแฮนซัมชินอิจิเป็นนักสืบอัจฉริยะชั้นม.ปลายมาหลายปีแล้ว
หลายปีนี่คือไม่จบใช่ไหม
ถั่วต้มเราจะไงกับมันต่อเดี๋ยวละฆ่ามันทิ้งเลยดีไหมเฮ้ยไม่ต้องถึงขั้นฆ่าทิ้งหรอกในเมื่อมาตามสืบเรื่องนี้นะก็ให้มันเป็นหนูทดลองในการทดสอบน่องไก่ผิดกฎหมายนี้เลยดีกว่า
แต่นี่มันน่องไก่กู
เฮ้อไม่เป็นไรจะให้มันกัดแค่คำเดียวจะได้เห็นไงว่าฤทธิ์มันได้ผลจริงไหม
คำเดียวนะลดเหลือ80 บาท
ไอ้นี่มันเคี้ยวจังวะ
โอ้ยไม่รอดแน่เราตายแน่แน่
อ่ะเอาไปกินสักคำ
เงียบ
โอ้ยที่นี่ที่ไหน
เฮ้ยเปิ้ลเด็กคนนี้ฟื้นแล้วว่ะเฮ้ยมึงมาทำอะไรนอนอยู่แถวเนี้ยนี่มันไม่ใช่ที่นอนนะเว้ยเป็นอะไรหรือเปล่า
ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยสบายนะเนี่ย
ฮะไอเด็กสเปซพวกนี้มันพูดอะไรของมันวะมันพูดเหมือนกับว่าพวกเราอายุเท่ากันเลยอะไม่มีสัมมาคาราเต้
บ่นพึมพำอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
พูดจากับผู้ใหญ่ให้มันดีๆหน่อยดีวะ
ผู้ใหญ่อะไรตัวเท่าลูกหมา
ตัวเท่าลูกหมาหมายความว่าไงเราก็ว่าเราสูงอยู่นะปวดไปหมดทั้งตัวและหัวใจ เอ๊ะอะไรวะเนี่ยทำไมแขนเราเหลือแต่กลางเฮ้ยเหมือนตัวเราหดลงหมายความว่าไงวะเนี่ย ไอ้ยาปีกาจูก็หดด้วย ไอ้พวกเด็กสเปรดทำอะไรฉันเนี่ย
โอ้โหโดนเด็กด้วยกันด่าว่าเป็นเด็กสเปรดเฮ้ยสมองเสื่อมหรือไงมานอนอยู่แถวเนี้ยพูดจาก็แปลกๆนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยช้ำเราว่าเด็กคนนี้เหมือนกับสมองเสื่อมนะพาไปหาตำรวจไหม
เออนั่นเดเฮ้ยไปหาตำรวจไหมจะได้เจอผู้ปกครอง
ตำรวจเหรอเออดีดีดีไปกันเดี๋ยวนี้เลย
ไปเปิ้ลพาไอ้แว่นนี่ไปหาตำรวจกัน
อ้าวเฮ้ยว่าไงเด็กๆที่นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะครับเข้ามาทำอะไรกันพวกเราพาเด็กมาแจ้งความค่ะคุณตำรวจเก๋เด็กพาเด็กมาแจ้งความเจริญละหมู่บ้านนี้
เจริญจริงนั่นแหละคุณตำรวจเกครับผมรู้สึกเหมือนกับว่าเด็กคนนี้เขาความจำเสื่อมนะ
เฮ้ยความจำไม่ได้เสื่อมผมปกติดีทุกอย่างผมก็คือ ไม่ได้ดิวะเราจะเปิดเผยตัวจริงตอนนี้ไม่ได้ถ้าเกิดว่ามีไอ้พวกองค์กร jojo อยู่รอบๆนี้ล่ะ เรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่ามันให้เราเป็นหนูลองยาแล้วก็อาจจะติดตามผลดูอยู่ห่างๆก็ได้เพราะแบบนั้นในตอนนี้เราไว้ใจใครไม่ได้เด็ดขาดการเปิดเผยชื่อจริงไปเนี่ยอาจจะอันตรายต่อเราก็ได้ถ้ามันรู้ว่าเรามาแจ้งตำรวจ
ถ้าบอกว่าความจำไม่เสื่อมไหนบอกมาซิหนูชื่ออะไร
ชื่อ
ความจำเสื่อมจริงๆด้วยจำชื่อตัวเองไม่ได้ดิ
ต้องหาไอเดียในการตั้งชื่อซะแล้วนี่เธอเมื่อเช้ากินอะไร
กินนม
นมอะไร
นมวัวแดง
วัวแดงงั้นถ้าเราตั้งชื่อว่าวัวแดงเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวมันเจาะจงเกินไปต้องเอาชื่อคล้ายๆกันวัวก็คืองัว ก็คือโค เออเราจะใช้ชื่อว่าโคแต่จะมาโคคำเดียวก็ไม่เพราะต้องเอาอีกคำหนึ่งให้ไอหัวทองเมื่อเช้ากินอะไร
ดูมันเรียกเรากินข่าวมันไก่
จะเสียงสูงทำไมเนี่ย
เฮ้ยข้าวมันไก่ข้าวมันไก่มันมีอะไรประกอบบ้างนะมีไก่มีข้าวมีขิงโคขิงเฮ้ยเราชื่อโคขิง
เด็กคนนี้มันเป็นอะไรวะ
ไม่ได้ดิชื่อโคขิงฟังไม่รื่นหูเลยอ๋อข้าวมันไก่มันจะมีผักชีโรยข้างบน ผักชีเหรอโคชี ไม่เอาดีกว่าชี แม่ชีภาษาอังกฤษแม่ชีนันเฮ้ยคำว่านันว่ะโคนันนี่แหละฟังดูคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้ผมรู้ชื่อผมแล้วครับ
แต่ลุงว่าลุงไม่อยากรู้แล้วนะนานเกิน
ผมชื่อโคนัน
โคนันเหรอเด็กชายโคนันเหรอ
ถั่วต้มครับผมชื่อโคนัน
เออแล้วโคนันมาทำอะไรที่นี่ล่ะพ่อแม่เธออยู่ไหนอะฮะ
คือพ่อแม่ผม ไปทำงานที่ต่างประเทศครับผมก็เลยต้องมาอยู่คนเดียวแล้วผมจำไม่ได้ว่าบ้านผมอยู่ไหน
เอาสรุปว่าความจำเสื่อมนั่นเองบ้านลุงเองก็แคบๆซะด้วยนะเอาเด็กไปอยู่ไม่ได้ เอางี้ละกันคุณโมริ เฮ้ยคุณโมริ ไอ้จอร์ดฮะอะไรเอาเรียกกูเหรอเออผมเรียกคุณนั่นแหละคุณโมริ
เออว่าไงมีอะไรเหรอ
โอ้โหนี่ไม่ได้ฟังที่เขาคุยกันเลยใช่ไหมเนี่ย
กูกำลังคำนวณหวยงวดพรุ่งนี้อยู่
เด็กชายโคนัน
ครับผม
ผู้ชายคนนี้นะเขาชื่อว่าคุณโมริชื่อเต็มก็คือโมริจอร์จโกโร่
โมริจอร์จโกโร่
ถั่วต้มแล้วบ้านคุณจอร์จโกโร่นี่กว้างมากเลยเพราะงั้นเธอก็ไปอยู่กับคุณจอร์จโกโร่ก่อนละกันจนกว่าจะจำได้ว่าบ้านตัวเองอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทำไมต้องมาอยู่บ้านกูด้วยล่ะ
เพราะบ้านคุณกว้าง
มันเกี่ยวอะไรกับบ้านกว้างวะ
เพราะนอกจากว่าบ้านคุณจะกว้างแล้วบ้านคุณก็ยังเป็นสำนักงานนักสืบอีกด้วยคุณก็จะได้ช่วยตามหาบ้านของเด็กคนนี้ด้วยเลยไงคุณนักสืบจอร์จโกโร่
ฮะสำนักงานนักสืบจอร์จโกโร่เหรอ เฮ้ยพอดีเลยดิเหมาะที่เราจะไปอยู่อย่างมากตกลงครับผมจะอยู่ด้วย
อะไรเลี้ยงดูให้เขาโตขึ้นมาเป็นคนดีด้วยนะครับ
อะไร เฮ้ยรันทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ
ก็นี่บ้านฉันไอตัวที่ยืนอยู่เนี่ยก็พ่อฉันเรียกเป็นคนสิลูกว่าแต่เด็กคนนี้เป็นใครคะพ่อรู้จักชื่อหนูด้วย
ไอ้ยาลืมไปว่าตอนนี้เรากลายเป็นเด็กอยู่รันคงจำเราไม่ได้หรอกอ๋อที่รู้ชื่อเพราะว่าได้ยินลุงจอร์จโกโร่พูดถึงนะครับ
กูไม่เคยพูด
ผมชื่อโคนันครับจากวันนี้จะมาอาศัยอยู่ที่นี่แหละ
พ่อไปมีลูกลับๆเหรอคะจะบ้าเหรอลูกไอ้นี่มันเด็กหลงทางเขาฝากให้พ่อดูแลแน่นะคะพ่อไม่ได้ไปไข่ทิ้งไว้ที่ไหนนะพ่อไม่ใช่ไก่นะลูก
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เออได้เลยจ้ะทำตัวตามสบายนะเมื่อไหร่กล้องจะซูมขึ้นมาที่หน้ากู
ว่าแต่ที่นี่มันรกจังเลยนะครับเนี่ยเป็นสำนักงานนักสืบไม่ใช่หรอ
ไม่ค่อยมีลูกค้าว่ะเขาให้สืบอะไรก็สืบไม่ค่อยจะเจอเออพ่อค้าลืมบอกไปมีลูกค้ามาหาน่ะเขามารอนานแล้วฮะอายะมีลูกค้าแล้วเหรอเชิญเขาเข้ามาเลยลูกโคนันอยู่นิ่งๆอย่าดื้อนะอย่ากวนพ่อนะ
ครับผมรับทราบ
ฮาหริวเชิญเข้ามาได้เลยค่ะเขาอยู่ไหนอะลูกอยู่ในห้องน้ำค่ะพ่ออ๋อถึงว่าทำไมต้องโทรหา เอ๊ะเดี๋ยวนี่มันมาทิ้งบอมบ้านกูเหรอ สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับ กรุณานั่งลงก่อน
ครับผมขอบคุณครับ
เอาน้ำอะไรดีครับ
นี่บ้านกู
ครับผม งั้นเอาไวน์ที่ดีที่สุดในโลกมาขวดหนึ่ง
ซื้อไหวเหรอ
กินฟรี
ถ้ากินฟรีก็ด้านล่างเลยครับ
อ๋อ งั้นไม่เป็นไรครับ ผมกลืนน้ำลายจนอิ่มแล้ว อ่ะ ทีนี้ก็ว่ามา
มึงนั่นแหละว่ามา
ครับผม ตอนนี้คือว่าผมมีปัญหาใหญ่อยากจะให้คุณนักสืบจอร์จโกโร่ช่วยเหลือ
เหล่ามาสิ
แต่ก่อนหน้านั้น คุณช่วยเอากุมารทองไปเก็บก่อนได้ไหมครับ ผมอยากให้มันเป็นความลับ
เอาเฮ้ยคนนั้นมายืนทำอะไรตรงนี้ผู้ใหญ่เขาจะคุยกันไปไหนก็ไปไป
ไปไหนก็ไปงั้นผมก็ไปตรงนี้แหละครับ
อันนี้ลูกคุณเหรอครับเนี่ย
เปล่าครับผมมีแต่ลูกสาวเด็กคนนี้ผมเก็บได้จากข้างทางน่ะก็เลยเอามาเลี้ยงดูปูเสื่อ
คนนะไม่ใช่ลูกแมว
เอองั้นก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ยังไงก็เป็นแค่เด็กฟังก็ได้ ยังไงก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอก
แน่ใจนะครับมันเป็นความลับของคุณลูกค้าไม่ใช่หรอ
ก็ใช่อยู่ครับ แต่ว่าเด็กฟังไม่รู้เรื่องหรอก
ตกลงครับงั้น
ดูถูกเกินไปแล้ว หารู้ไหมว่าถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ที่เรียนม.ปลายซ้ำชั้น คงเห็นว่าเราน่าจะฟังไม่รู้เรื่องสินะ
เอาละครับงั้นผมขอเหล่าเลยแล้วกันอาบดุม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 เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ฟังไม่รู้เรื่องจริงๆด้วยว่า
จริงเหรอครับคุณลูกค้า
เฮ้ย
อะไรฟังรู้เรื่องได้ไงเนี่ยผมยังไม่ได้พูดภาษาคนเลยคุณจอร์จโกโรคุณนิสตรอเบอรี่เนาะ
เอาไอ้นี้ก็กูไม่ค่อยมีลูกค้า
งั้นผมจะเหล่าจริงๆและเมื่อกี้เป็นการลองเชิง
มึงมาให้กูช่วยแต่มาลองเชิงกูเนี่ยนะ
<coughs> ไส้ติ่งติดคอ
มึงยังมีชีวิตได้ไงเนี่ย
คือว่างี้ครับมีเพื่อนผมคนหนึ่งอะชื่อโกรนรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
เพื่อนผมคนนี้นะยืมตังค์ผมไปล้านหนึ่งแล้วก็ยังไม่ยอมคืนเลยจนเวลาผ่านมาเป็นปีนะแล้วทีนี้เมื่อเช้าผมก็ไปหาเขาที่บ้านครับเพื่อที่จะไปเอาเงินคืนแต่เมื่อไปถึงที่บ้านกลับกลายเป็นว่าที่บ้านไม่มีคนอยู่แล้วบ้านเนี่ยคือร้างมานานมากแล้วเหมือนไม่มีคนอยู่มาเป็นปีเหมือนกัน
คุณรู้ได้ไงครับเนี่ย
โอ้โหก็ฝุ่นจับแบบเป็นก้อนๆเลยนะครับแล้วที่สำคัญกว่านั้นนะในบ้านไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเลยแม้แต่ตู้เซฟก็ไม่มีอะไรผมก็เลยคิดว่าไอ้โกรธเนี่ยมันต้องตายไปแล้วแน่ๆหรือไม่ก็เชิดเงินผมหนีไปต่างประเทศประมาณนี้ครับ
อ๋อแล้วสิ่งที่คุณต้องการก็คือ
ไม่ต้องการอะไรครับอยากเล่าให้ฟังเฉยๆแค่นี้แหละ
ตกลงมึงมาบ้านกูทำไมเนี่ย
ล้อเล่นครับลองเชิงก็จะมาขอให้ช่วยตามหานั่นแหละ
มึงจะลองเชิงบ่อยเกินไปนะคุณลูกค้า
เฮ้ยและนี่แหละก็คือปัญหาของผมผมต้องการให้คุณช่วยสืบหาว่าทรัพย์สมบัติของผมอยู่ที่ไหน
อ้าวไม่ได้จะให้ตามหาคนหรอกเหรอ
ฮะไม่เอาเอาแต่สมบัติก็พอ
เอ๊ะดูเหมือนว่าเรื่องนี้มันจะมีอะไรแปลกๆนะจากที่เล่ามานี่มันน่าสงสัยหลายอย่างเลย แต่ว่าระดับลุงจอร์จโกโร่ที่เป็นนักสืบมานานแล้วน่าจะเข้าใจอยู่มั้ง
ผมจะช่วยตามหาเองครับรับรองคุณจะไม่ผิดหวัง
ขอบพระคุณรุนช่อง
เฮ้ยลุงจอร์จโกโร่ไม่เอะใจเลยเหรอเนี่ยไม่ได้การละถ้าเกิดลุงจอร์จโกโร่ช่วยลูกค้าคนนี้นะลุงจอร์จโกโร่นั่นแหละก็จะเป็นคนผิดไปด้วยไม่ได้การเอาละนะ มีอะไรที่มันพอจะใช้ได้ไหม นี่แหละ
คุณจอร์จโกโรคิดว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ครับกว่าจะสืบเรื่องนี้สำเร็จ
ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ30 ปีได้
นานเกิน เฮ้ยคุณจอร์จเป็นไรครับนะ
เอาละได้ผลลุงจอร์จโกโร่หลับแล้ว
คุณจอร์จโกโรเป็นไรมากไหมครับเนี่ยผมเป็นห่วงนะ
นั่นอาการเป็นห่วงแล้วเหรอวะเอาละต้องปลอมเสียง <coughs> เมื่อกี้ผมพูดเล่นครับที่ว่า30 ปีผมจะไขคดีในตอนนี้แหละ
ไปหาหมอก่อนไหม
ไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นห่วงผมนี่คือสไตล์การไขคดีของผมเคยได้ยินฉายานี้ไหมจอร์จโกโร่นิทา
ไอ้ยะจอร์จโกโรนินทา
นิทราเว้ยนิทราที่มันแปลว่าหลับอ่ะ
อ๋อง่วงก็ไปนอนดิลูกค้าก็นั่งอยู่ตรงนี้มึงไม่ให้เกียรติลูกค้าเลยไอ้จอร์จโกโร
ก็บอกว่ามันเป็นสไตล์อ่ะอย่าพูดมากฟัง
โอเคเหล่ามาสิ
คุณลูกค้าชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อโยง
ครับคุณโย่งเรื่องที่คุณเหลามาทั้งหมดนั่นน่ะคุณโกหก
เอาอะไรมาพูดครับเนี่ยรู้ได้ไงว่าผมโกหกนี่มาใส่ความกันชัดๆเลยนอนหลับละเมอหรือไง
ผมนึกอยู่แล้วว่าคุณต้องไม่ยอมรับง่ายๆงั้นเดี๋ยวผมจะแถลงไขให้ฟังทีละข้อแล้วกัน
เหล่ามาสิ
เรื่องที่แปลกข้อแรกคุณบอกว่าเพื่อนคุณที่ชื่อคุณโกรธน่ะ เอาตังคุณไป1 ล้านบาทเป็นเวลานาน1 ปี
ถั่วต้ม
ทำไมก่อนหน้านั้นคุณถึงไม่ไปทวงเงินเขาล่ะ
ก็เพราะว่า
คุณตอบไม่ได้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมจะตอบให้เองที่คุณไม่เคยไปทวงเงินเขาเลยเพราะว่าเขาไม่เคยเอาเงินคุณไปครับ ถ้าเขาเอาเงินคุณไปจริงปริมาณขนาดนั้นน่ะคุณต้องทวงตั้งนานแล้วแต่นี่คุณไม่ทวงหรือจะบอกว่าไม่รู้จักบ้านเขาและคุณไปบ้านเขาได้อย่างไร
ก็ถามคนไปเรื่อยๆไงจะรู้ว่าบ้านอยู่ตรงนั้น
แล้วเพิ่งจะมาถามเมื่อเป็นเวลานาน1 ปีใช่ไหมครับ เรื่องแปลกข้อที่2ก็คือ คุณรู้ได้ยังไงว่าในบ้านเขาน่ะมีฝุ่นจับเต็มไปหมดเลยแล้วก็ไม่มีสมบัติ
ก็ เพราะว่า
คุณงัดเข้าไปในบ้านเขาใช่ไหมครับ คุณเข้าไปโดยพลการถ้ามีคนบอกคุณว่าบ้านของคนชื่อโกรนอยู่ตรงเนี้ยเขาก็จะต้องบอกด้วยแล้วว่าโกรนไม่อยู่นานแล้ว
เออใช่ก็มีคนบอกไงแต่ก็อยากจะไปดูอีกที
คุณแน่ใจนะครับว่าจะบอกแบบนี้เพราะนี่จะเป็นหลักฐานมัดตัวคุณ
มัดตัวเรื่องอะไรวะ
คุณโย่งครับคนชื่อโกรนไม่เคยเอาเงินคุณไปความจริงก็คือคุณรู้มาว่าบ้านหลังเนี่ยเคยมีคนรวยอาศัยอยู่คุณก็เลยงัดเข้าไปในบ้านหลังนี้เพื่อที่จะหาทรัพย์สมบัติต่างๆแต่กลายเป็นว่าไม่มีสมบัติอะไรเลยเพราะว่าเขาไม่อยู่กันนานแล้ว คุณก็เลยพยายามหาจุดที่น่าจะมีตู้เซฟแต่กลายเป็นว่าตู้เซฟก็ไม่มีของอะไรคุณเลยคิดว่าน่าจะมีตู้เซฟที่ซ่อนอยู่ในจุดอื่นๆของบ้านหลังนี้อยู่
เอาถ้าเกิดว่ามันเป็นบ้านร้างแล้วมันไม่มีสมบัติอยู่แล้วเนี่ยผมจะไปตามหาตู้เซฟต่อเพื่ออะไรล่ะ
เพราะว่ามันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณเข้าใจว่าบ้านหลังนี้ยังมีสมบัติอยู่นั่นก็คือประตูบ้านถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนามากๆถ้าบ้านไม่มีสมบัติแล้วเขาจะล็อกไว้ทำไมเขาไม่ล็อกหนาขนาดนั้นหรอก
รู้ได้ยังไงว่าเขาล็อกหนา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนไหนครับ
เอาก็บอกไปแล้วนี่ว่าเมื่อเช้าเมื่อกี้เนี่ยเราก็มานี่เลย
ก็นั่นแหละครับสภาพเสื้อผ้าคุณเนี่ยก็ยังมีฝุ่นปนเปื้อนอยู่เลยโดยเฉพาะตามซอกเล็บของคุณนะครับเต็มไปด้วยเศษฝุ่นเศษดิน
เห็นได้ยังไงวะ
เฮ้ยคนนั้นเดินไปดูเล็บมือของลุงคนนั้นหน่อยได้เลยครับผม โอ้โหเล็บดำปิ๊ดปีเลยนะครับมีแต่ฝุ่นน่ะในซอกเล็บมีเศษฝุ่นเศษดินจริงๆด้วยครับลุงจอยโกโร่
ไอเด็กสเปรด
เอาละผมจะเล่าต่อสารรูปของคุณนี่ดูยังไงยังไงก็ไม่ใช่เป็นการเปิดประตูแบบธรรมดา คุณคิดไปเองว่าบ้านที่ล็อกอย่างแน่นหนาจะต้องมีทรัพย์สมบัติซ่อนอยู่เป็นแน่แท้แม้ว่าจะดูเหมือนไม่มีอะไรเลยและตอนนี้คุณก็ยังปักใจเชื่ออยู่ว่ามันจะต้องมีอะไรแน่ๆคุณก็เลยมาขอให้ผมตามหาทรัพย์สมบัติที่อยู่ในบ้านหลังนั้นแต่ไม่ยอมให้ตามหาคนทั้งๆที่ตามหาคนจะเจอสมบัติง่ายกว่า
อากาศดีว่ะ
ไม่ต้องมานอกเรื่อง ผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วย ผมร่วมมือกับคุณไม่ได้จริงๆ นี่ดีนะ ที่คุณยังไม่ได้เริ่มกระทำความผิดอะไรไปมาก นอกจากข้อหาบุกรุก
เออก็ได้ในเมื่อรู้ขนาดนี้ ผมก็ไม่มีอะไรจะโกหกอีกแล้ว ใช่ ผมตั้งใจจะงัดเข้าไปที่บ้านหลังนั้นเองแหละ เห็นว่าบ้านหลังใหญ่โต คนแถวนั้นก็บอกว่าเป็นบ้านคนรวย แล้วมีการล็อกประตูอย่างแน่นหนา ผมก็เลยคิดว่าน่าจะมีสมบัติอย่างอื่น ก็ขอขอบคุณคุณนักสืบที่ไม่ให้ผมถลำลึกไปกว่านี้
ไม่เป็นไรครับ กลับตัวกลับใจนะ อย่าทำอะไรแบบนี้อีก
อ้าวเลิกนิทราแล้วเหรอ
มึงเป็นใคร
กูก็ลูกค้ามึงไง